สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 10 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์นะครับเนาะ วันเสาร์ วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวสามจะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 67 วันศุกร์หน้านะครับเนาะ พูดง่ายๆ ศุกร์หน้า ศุกร์ที่จะถึง อีกไม่กี่วันนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย คลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทย ให้คอรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับ คนเซียนใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ คลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับเนาะ เตะบอลที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับ สวนสุขภาพลัดหลวง เตะบอลเสร็จก่อนกลับบ้านก็พาน้องนนท์ให้อาหารปลาก่อนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ปลาเยอะมากนะครับเนาะ ปลาเยอะมาก เซ่นปลานะครับเนาะ พูดง่ายๆ เซ่นปลาก่อน ทำบุญทำทานเซ่นปลา เพื่อจะมีโชคมีลาภนะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภร่วมกัน ถูกหวยรวยเงินงวดนี้ไปด้วยกันนะครับเนาะ งวดนี้งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอแก้มือนะครับเนาะ รวมทั้งบ่าวสารคามคนหนึ่ง รอแก้มือ งวดที่แล้วพลาดไปนะครับเนาะ พลาดไป รัฐบาลไทยงวดที่แล้วออก 0 ล่าง ล่างออก 06 บนออก 388 ครับเนาะ เราให้ 50 ไปครับเนาะ เสียดายมาก วันนี้เอาคืนครับเนาะ เอาคืนรวมทั้งเซียนใจดีด้วยนะครับเนาะ เอาคืนด้วยกัน เรียนดูผลก่อนนะครับเนาะ ผลงวดที่แล้วของเซียนใจดีนะครับเนาะ เซียนใจดีให้วิ่งบนล่างวิ่ง 1 รอง 3 นะครับ วิ่ง 1 รอง 3 งวดที่แล้ว 3 ก็เข้าที่หลักร้อยนะครับเนาะ เสียดาย 3 เข้าหลักร้อย จับคู่ให้ 16 16 17 18 19 นะครับ ก็ 36 37 38 39 แปดคู่นะครับเนาะ เสียดายมาก 3 ไปเข้าหลักร้อยซะ ถ้าเด่น 1 รอง 8 เต็มเต็มแน่นะครับเนาะ ดูจากวางตัวเลขแล้ว หลักหน่วย ที่ผมเคยพูดประจำนะครับเนาะ ใครเป็น FC เซียนใจดีนะครับเนาะ หลักหน่วยแกจะทำงานบ่อยมากเนาะ ทำงานดีมาก หลักหน่วยแกนะครับเนาะ 6 7 8 9 นะครับ ก็เข้าที่ 8 ครับเนาะ แต่หลัก 10 ไม่ทำงานนะครับเนาะ ถ้าวิ่ง 1 วิ่ง 8 เต็มๆ แน่นอน ถ้าวิ่ง 1 วิ่ง 8 ก็จะมาเป็น 8 6 8 7 8 8 8 9 นะครับ เต็มๆ แน่นอนครับเนาะ แต่วิ่ง 1 วิ่ง 3 ก็เลยพลาดไปนะครับเนาะ พลาดไป วันนี้เอาใหม่ครับเนาะ ลุ้นกันใหม่ วันที่ 16 เมษายน เอ้ย 16 พฤษภาคม ปี 68 นะครับ หมายมั่นปั้นมือเอาคืนครับเนาะ งวดที่แล้วสัญจรครับเนาะ สัญจรเล็ก งวดนี้น่าจะไม่จรนะครับเนาะ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีครั้ง เอ้ย เซียนใจดีครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณเซียนใจดีครั้งหนึ่ง ให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ FC ทางช่อง ก็มี FC ทักมาหลังไมค์นะครับมาว่า เซียนทวีมีชุดเดียวชุดเด่นไหม ฟันเม็ดเดียวเหมือนงวดที่แล้วไหม มีนะครับเนาะ มี เดี๋ยวลงให้นะครับเนาะ เดี๋ยวลงให้ ลืมไปเลย เดี๋ยวลงให้นะครับ แล้วก็มีเลขดับพี่ชายใจดีกับชุด 3 ตัวเลยนะครับเนาะ ก็มีถามถึงมาเหมือนกัน เลขประหยัดงบนะครับ เลขประหยัดงบ ส่วนคลิปนี้ก็มาของเซียนใจดีนะครับ ของเซียนใจดีก่อน คลิปนี้งวดนี้นะครับเนาะ เซียนใจดีให้มาบนล่างนะครับ เด่น 7 รอง 8 นะครับ เด่น 7 รอง 8 ของเซียนใจดีนะครับเนาะ ถ้า 7 มาก็ 70 71 72 73 นะครับ ถ้า 8 มาก็ 80 81 82 83 นะครับ ทวนครั้งนะครับ เซียนใจดีบนล่าง เด่น 7 รอง 8 จับคู่นะครับ 70 71 72 73 80 81 82 83 8 คู่นะครับเนาะ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ ถ้า 7 มาก็ 70 71 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ 70 71 ชอบที่สุดนะครับ สำหรับเซียนใจดี ส่วนหลัก 8 นะครับ ถ้า 8 มาก็ 80 81 นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ เหมือนกันนะครับเนาะ ไม่ได้วงกลมนะครับ ขีดเส้นใต้ให้ ก็ย้ำนะครับเนาะ FC ที่เป็น FC นี่ รัฐบาลไทยหรือว่าฮานอยลาวไทยนะครับ ถ้าตัวไหนผมอ่านไปไม่ตรงกับที่ตัวเลขขึ้นโพย เอาตามโพยเป็นหลักเลยนะครับเนาะ ก็สังเกตหลายรอบอยู่ บางทีตัวเองพูดไม่ตรงกับตัวเลขนะครับเนาะ ลองสังเกตอยู่ พูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ ตาเห็นตัวเลขเป็นอย่างหนึ่ง แต่เวลาพูด พูดไปอย่างหนึ่งครับเนาะ เอาตัวเลขในโพยเป็นหลักเลยนะครับ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ บางคนจะบอก บางคน แอดไลน์ไว้มาทักมาถามส่วนตัวว่าแอดตกลงตัวไหนกันแน่ มีอยู่เรื่อยๆมันอาจจะไม่บ่อยแต่มีมาทักมาอยู่เรื่อย เพราะในโพยเขียนตัวหนึ่งครับเนาะ แต่เวลาพูดพูดไปอีกตัวหนึ่ง FC ไม่ค่อยฟังไม่ถนัดไม่มั่นใจนะครับเนาะ ก็เอาในโพยเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ โพยเป็นหลักเลย หลักฐานที่ชัดเจน ถูกก็ถูก ผิดงวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ ตามนี้เลย ตามนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันครับเนาะ บางทีพูด พ.ศ. ผิดก็มีครับเนาะ พูดเดือนผิด พ.ศ. ผิดก็มีบางที ปี 68 พูดเป็น 67 ก็มีครับบางที พูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ย้ำนะครับเนาะ เอาตัวเลขเป็นหลักนะครับ อย่างหัวข้อเขียนไว้ก็ 16 พ.ค. 68 นะครับ ถ้าปากพูดผิดเป็นเลข 7 ก็เป็นปี 68 นะครับเนาะ เอาตามนี้ พูดผิดพูดถูก ตากับปากทำงานไม่สัมพันธ์กันครับเนาะ ไม่รู้จะรีบไปไหน แก่แล้วพูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ แก่แล้วไม่ดีสักอย่างเลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน งวดนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับ ขอให้ได้ทุนคืนครับเนาะ งวดที่แล้วถ้าใครพลาดไปรวมทั้งบ่าวสารคามนะครับเนาะ ก็พลาดไปเช่นกันครับเนาะ 06 กับ 388 เสียดายนะครับเนาะ 06 บ่าวสามหนัก 05 ซะ 0550 จะเต็มๆ เลยบ่าวสารคาม พี่เขาออก 6006 ก็หงายหลังไปนะครับเนาะ งวดที่แล้ว วันนี้ว่ากันใหม่นะครับ ว่ากันใหม่ ไปถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินกันทุกคน ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ บางคนยังไม่ถูกหวยเลย ปีนี้จะครึ่งปีครับเนาะ ผ่านงวดนี้ไปเป็นครึ่งปีเลยเนาะ ผ่านงวดนี้ไป เอาคืนให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ ถูกหวยก็บางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนาะ ต้องมีอาศัยโชคพอสมควรนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภครับเนาะ มีโชคมีลาภร่วมกัน ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ